ชุดคลัตช์แปลงนะครับตัวนี้เป็นชุดคลัตช์แปลงหกแผ่นสำหรับแปลงใส่เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
ชุดคลัตช์แปลงนะครับตัวนี้เป็นชุดคลัตช์แปลงหกแผ่นสำหรับแปลงใส่เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวนี้เป็นงานอินโดนะครับเป็นคลัตช์รุ่นของขอไม่บอกนะครับว่าเป็นคลัตช์รุ่นของอะไรนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเป็นคลัตช์รุ่นพิเศษนะครับงานแต่งอินโดนะครับเฟืองเดียวกับเวฟนะครับแปลงใส่เวฟได้เลยนะครับนี่เป็นชุดคลัตช์แต่งนะครับแต่ตอนนี้เราต้องมาทำการแปลงและ modify นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแจกสูตรแปลงสูตร modify นะครับว่าต้องทำยังไงต้องทำเช่นไรบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรื้อเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้วางเป็นชุดคลัตช์โซนิกมาแล้วนะครับแต่เป็นชุดคลัตช์โซนิกที่เป็นชุดคลัตช์ห้าแผ่นนะครับนี่เป็นชุดคลัตช์ห้าแผ่นนะครับแต่ชุดนี้เป็นชุดหกแผ่นนะครับแต่ตัวกดตัวนี้มันสูงนะครับเราต้องเปลี่ยนตัวกดนะครับต้องสร้างตัวกดตัวนี้ใหม่นะครับสร้างตัวกดตัวนี้เป็นตัวกดหกรูนะครับตัวนี้มันเป็นหกรูนะครับหกรูหกเสาหกสปริงนะครับแต่ตัวนี้เป็นชุดคลัตช์โซนิกเดิมๆบ้านเรานะครับสี่เสาสี่สปริงตัวนี้พิเศษกว่าเดิมหกเสาหกสปริงหกแผ่นโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ modify ยัดเข้าไปในตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เราเคยติดตั้งเข้าไปในรถแข่งของเราแล้วนะครับใช้งานได้ดีนะครับปัญหาคลัตช์ลื่นดีมากๆนะครับ จบปัญหาคลัตช์ลื่นเดี๋ยวทำการทดสอบให้ดูนะครับว่าวิธีติดตั้งจะเป็นยังไงเทคนิคการติดตั้งจะเป็นยังไงจะต้องกลึงต้องปาดต้องเชื่อมหรือว่าจะต้องทำอะไรตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะทำข้อมูลตรงนี้ให้ดูนะครับโอเคนะครับแป๊บหนึ่งขอเปิดฝาข้างก่อนอ่านะครับนี่เป็นชุดถ้วยคลัตช์ของโซนิกนะครับที่ทำการแปลงเรียบร้อยนะครับใส่เวฟนะครับนี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะทำการหมุนให้ดูนะครับเดี๋ยวเราถอดเฟืองก่อนนะครับ นี่นะครับนี่ตัวนี้ทำการหมุนเลื่อนๆนะครับ ไม่ติดไม่ขาดอะไรนะครับนี่หมุนเลื่อนๆอย่างนี้ แล้วก็ชุดคลัตช์ตัวนี้เป็นชุดคลัตช์หกแผ่นนะครับเราจะลองใส่เฟืองให้ดูนะครับ เฟืองใส่เป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นเฟืองตัวเดียวกันครับ เฟืองเบอร์เดียวกันครับแต่ว่าตัวกดมันต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับต้องเปลี่ยนเป็นตัวกดแบบเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างตัวกดแบบเหล็กแบบนี้ให้นะครับสร้างตัวกดแบบเหล็กแผ่นหนาแล้วก็ขุดร่องลูกปืนครับลูกปืนที่ใช้เป็นลูกปืนคลัตช์โซนิกนะครับนี่เดี๋ยวเราจะทำการ modify ให้นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการติดตั้งให้นะครับขั้นตอนแรกก็ยิงน็อตหกตัวนี้ออกเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้แผ่นกดครับ แต่มันจะมีเทคนิคสำคัญนะครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดสปริงออกมานะครับนี่เฟืองเป็นเฟืองเดียวกันนะครับมาดูใกล้ๆนะครับวิธีใส่ก็อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราลื้อลื้อระบบคลัตช์ออกก่อนนะครับนี่ นี่ลื้อชุดคลัตช์ออกก่อน ชุดคลัตช์ชุดแผ่นชุดประกบจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เวลาประกบคลัตช์นะครับต้องประกบให้มันลงล็อกนะครับแบบนี้นะครับต้องให้มันลงล็อกแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องทำการหมายนะครับ ต้องทำการหมายนะครับถ้าไม่ทำการหมายนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเวลาประกอบติดตั้งเข้าไปแล้วจะไม่รู้ตัวนะครับว่าคลัตช์ไม่ลงล็อกและทีนี้เข้าเกียร์แล้วรถมันจะไม่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคลัตช์มันลงล็อกนี้เวลาเสียบเนี่ยครับเนี่ยเสียบหมายครับอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูดิครับเนี่ยแบบนี้นะครับถ้าแบบเนี้ยมันไม่ลงล็อกนะครับมันไม่ลงล็อกลงฟันนะครับไม่จบนะครับต้องเอาหาร่องที่มันลงครับนี่ร่องนี้มันลงนะครับแล้วก็ทำการหมายนะครับ หมายตัวนี้เลย หมายตัวนี้ หมายตัวนี้ แล้วก็หมายถ้วยตัวนี้ นี่หมายตัวนี้เลยให้มันอยู่ช่องเดียวกันนะครับนี่ ให้มันอยู่ช่องเดียวกันนะครับเวลาเสียบเฟืองนะครับนี่ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวมันจะหลงทางนะครับถ้าไปเสียบเกิดไปเสียบแล้วก็ไม่ลงล็อกอย่างนี้นะครับแต่ประกอบชุดคลัตช์ประกอบอะไรเข้าไปได้หมดนะครับแต่รถคุณจะไม่ไปนะครับเพราะว่าคลัตช์มันไม่จับนะครับนี่ ถ้าเราหมายอย่างนี้ปุ๊บนี่ยังไงใส่ลงที่เดิมยังไงก็ลงนะครับปัญหาจบนะครับ แล้วก็วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับตอนนี้เราจะลองใส่เข้าไปก่อนนะครับนี่ เนี่ยตอนนี้เราใส่เข้าไปนะครับเนี่ย ใส่เข้าไปกับเดี๋ยวลองเอาลังเข้าใส่เข้าไปก่อนนะครับลังคลัตช์นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเอาลังคลัตช์ใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยเอาลังคลัตช์ใส่เข้าไปนะครับ ลองหมุนดูลื่นๆนะครับแล้วก็ใส่ถ้วยตัวในนะครับ แล้วก็ใส่ถ้วยตัวนอกนะครับนี่ถ้วยตัวนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แต่ทีนี้ปัญหาของมันคือมันขันน็อตได้น้อยนะครับนี่ครับ มันขันน็อตได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการกลึงนะครับกลึงตัวนี้ลงนะครับเดี๋ยวเช็คระยะก่อนนะครับว่ามันขาดไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันขาดไปอยู่ประมาณประมาณเกือบสี่มิลนะครับเดี๋ยวเราจะกลึงให้อยู่ห้ามิลนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการกลึงตัวนี้นะครับกลึงตัวนี้เพื่อให้น็อตตัวนี้นะครับ ให้น็อตตัวนี้กดได้เยอะนะครับเพราะว่าช่วงฟันเฟืองนะครับช่วงฟันเฟืองของตัวนี้มันเหลือเยอะนะครับเนี่ย เหลือเยอะมากนะครับเนี่ย ฟันเฟืองของตัวนี้เหลือเยอะมากนะครับ เนี่ยเราจะกลึงลงไปนะครับเพราะว่าช่วงฟันเฟืองของตัวเนี้ยเหลือเยอะกว่าตัวนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องกลึงจมร่องตรงนี้ลงไปนะครับจมร่องลงไปสักประมาณห้ามิลนะครับเดี๋ยวเราจะจมร่องลงไปห้ามิลเดี๋ยวไปจับขึ้นเครื่องกลึงแล้วทำการกลึงจมร่องลงไปห้ามิลนะครับไป เอานะครับเดี๋ยวเราจะทำการคลึงล้วงเข้าไปห้ามิลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปวัดไอตัวที่เราทำแหวนรองนะครับว่าแหวนรองเราใช้ระยะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสูตรแหวนรองด้วยนะครับ เราจะกินลึกเข้าไปห้ามิลนะครับ เพื่อให้หัวน็อตมันล็อกได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หัวน็อตมันล็อกได้ไม่เต็มนะครับ อ้าว เดี๋ยว ตอนนี้เรากินลึกเข้าไปแล้วนะครับห้ามิล ตอนนี้เรากินลึกเข้าไปนะครับจมเพื่อให้หัวน็อตมันขันได้นะครับลึกเข้าไปห้ามิลนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวรถนะครับว่าแผ่นตัวบูทที่รองข้างล่างของรังคลัตช์นะครับเราลองไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่านะครับตอนนี้เรากลึงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน็อตเข้าได้ไปที่เรียบร้อยนะครับนี่แบบนี้จมเข้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเข้าไว้ในตัวนี้นะครับดู mark ด้วยนะครับดู mark ด้วยต้องให้ลงตาม mark นะครับนี่ อ่าตอนนี้เฟืองมันลงพอดีนะครับนี่เฟืองลงพอดีนะครับนี่เผื่อขันน็อตเข้าไปกดเฟืองพอดีนะครับไม่ขันจนไปถึงตัวเฟืองนะครับลอยอยู่บนตัวเฟืองนะครับจมเข้าไปห้ามิลนะครับนี่ จมเข้าไปห้ามิลขันน็อตอย่างนี้ได้พอดีนะครับ ขันเข้าไปลื่นๆแบบนี้ได้พอดีปลายน็อตโผล่นิดนึงนะครับนี่กำลังดีนี่กำลังสวยนะครับนี่โอเคเดี๋ยวเราจะวัดบูชตัวล่างนะครับว่าบูชตัวล่างที่เราใช้ระยะเท่าไหร่นะครับสำคัญที่บูชตัวนี้ด้วยนะครับไอ้บูชตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับตัวนี้เป็นบูชแท้ของโซนิกนะครับบูชตัวนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับสำคัญที่บูชตัวล่างตัวนี้นะครับบูชตัวรองนี่นะครับสำคัญที่บูชตัวรองนะครับตัวรองตัวนี้นะครับรองที่มันจะไม่ให้ชนเกียร์ชนอะไรนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ความหนาอยู่ที่หกมิลนะครับใช้ความหนาอยู่ที่หกมิลนะครับ ความโตสามสิบนะครับความหนาหกมิลความโตสามสิบรูในนี่ใช้อยู่สิบแปดนะครับใช้อยู่สิบแปดความโตนี้ก็วัดเอาตามนี้ก็ได้ครับแล้วก็ใส่แหวนตัวนี้เข้าไปตัวหนึ่งครับใส่แหวนเข้าไปตัวหนึ่งเอาบูทรองเข้าไปนะครับแล้วก็ประกอบใส่รังคลัตช์เข้าไปนะครับตอนนี้ประกอบใส่รังคลัตช์เข้าไปนะครับหมุนลื่นๆแบบนี้นะครับนี่ โอเคนะครับหมุนลื่นๆไม่ติดไม่ขัดนะครับโล่งแล้วเราจะทำการประกอบตัวนี้เข้าไปนะครับนี่ประกอบตัวนี้ เราจะเอาแผ่นรังตัวล่างใส่ไปก่อนนะครับนี่รังตัวล่างใส่ไปก่อนแล้วก็ชุดทั้งหมดนะครับนี่ทั้งหมดหกแผ่นนะครับเนี่ยทั้งหมดหกแผ่นนะครับแล้วก็ความจริงนะครับอ่าตัวนี้จะใส่นะครับแนะนำให้ชุบน้ำมันก่อนนะครับอ่าตอนนี้เราจะใส่เข้าไปนะครับแต่ก็ต้องชุบน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวเอาน้ำมันชโลมก่อนนะครับ น้ำมันชโลมล่างแผ่นก่อนนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่ ใส่แผ่นตัวนี้ไปก่อนนะครับทั้งหมดยัดไปหกแผ่นนะครับ ไม่ล้นรังคลัตช์นะครับ หกแผ่นไม่ล้นรังคลัตช์นี่แล้วก็ใส่แผ่นเหล็กเข้าไปนะครับแผ่นเหล็กนี่มันจะมีด้านคมกับด้านไม่คมนะครับเอาด้านคมลงล่างนะครับ แล้วก็เอาด้านไม่คมขึ้นบนนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำมันสลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ เทน้ำมันสลับเข้าไปหรือใครจะเอาแผ่นนี้ไปชุบน้ำมันในถุงก่อนก็ได้หรือจะเอาไปแช่ในน้ำมันก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรนะครับ แต่ของผมใช้วิธีนี้นะครับรวดเร็วนะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็ไปแช่ในน้ำมันอยู่ดีนะครับ นี่เดี๋ยวถ้าใครถามนะครับว่าเออแปลงใส่ยังไงนะครับ ใส่ยากไหมนะครับเออมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ขอแค่ระยะบูทตัวล่างมันได้แล้วก็กึงแค่ถ้วยคลัตช์บนแค่นั้นนะครับจบนะครับไม่มีอะไรยากนะครับจะให้เรากึงไปให้ก็ได้นะครับแต่มีค่ากึงเพิ่มเติมนะครับ นับดูนะครับหกแผ่นนะครับ ไม่ใช่ห้าแผ่นนะครับ ตอนนี้เรายัดเป็นหกแผ่นนะครับไม่ล้นลังนะครับพอดีพอดีกับลังเลยครับ นี่โอเค แจม นี่ แล้วก็ลังตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับนี่ดูนะครับตำแหน่งนะครับที่เรา mark หมายไว้นะครับตัวนี้สำคัญนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับใส่มั่วซั่วมันใส่ได้นะครับแต่มันจะไม่ลงล็อกลงฟันนะครับฟันมันจะลงไม่เต็มนะครับและคลัตช์มันจะไม่จับนะครับ นี่โอเคตอนนี้เราลงล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ยกขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ครับเนี่ยมันลงมันลงหมดแล้วนะครับนี่ ลงล็อกเข้าฟันหมดแล้วนะครับนี่ จะทำการประกอบยัดเข้าไปนะครับ อ่าหลังจากที่ใส่เข้าไปตามล็อกตามฟันตามเฟืองแล้วนะครับก็ทำการขันน็อตล็อกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยขันน็อตล็อกเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้บล็อกยิงอัดเข้าไปได้เลยครับ นี่ บล็อกยิงอัดแล้วก็เช็คดูนะครับ ระยะคลัตช์ยกได้ไหมฟรีได้ไหมนี่อย่างนี้นะครับระยะยกได้ไหมถ้ายกไม่ได้แสดงว่าใส่ผิดนะครับแต่สำคัญก็คือต้อง mark ก่อนนะครับว่าให้ฟันมันลง mark ลงร่องตามที่เราวางแผนไว้นะครับนี่แล้วก็ทำการยัดสปริงเข้าไปนะครับ สปริงมีทั้งหมดหกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวแล้วก็ น็อตมีหกตัวสปริงหกตัวน็อตหกเสานะครับนี่ แล้วก็ใส่แผ่นรองเข้าไปนะครับ อ่าขันเข้าไปได้เลย อย่างนี้นะครับ อย่างนี้อ่า ขันเข้าไปเซิร์ฟๆนะครับ ขันได้แล้วก็เอาบล็อกยิงได้เลยครับ แล้วก็ยิงเข้าไปได้เลย ยิงทะแยงมุมนะครับพยายามยิงทะแยงมุมนะครับ อ่าตอนนี้ชุดคลัตช์เราอยู่ในรังเรียบร้อยแล้วครับ วิ่งปื๊ดนะครับวิ่งปื๊ดแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ลูกปืนกดคลัตช์เข้าไปได้แต่ปัญหาที่เศร้าที่สุดนะครับคือลืมใส่เฟือง เฟืองอยู่นี่ นี่นะครับระวังนะครับลืมใส่เฟืองไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถอดยิงออกมาได้ ไม่เป็นไรยิงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ยิงแล้วก็ยกออกมาอย่างนี้ปึ๊บจบ แล้วก็ใส่เฟืองตรงนี้เข้าไป ยกเข้าใส่ อ้าวยิงเข้าไป ตอนนี้ใส่เฟืองเรียบร้อยนะครับใส่ตัวนี้เรียบร้อยทำการยิงเข้าไปได้เลยครับหมุนนำเกลียวก่อนนะครับ ขันนำเกลียวแล้วก็ยิงเข้าไปได้เลย นี่ปุ๊บ แล้วก็ลูกปืนใช้เป็นลูกปืนโซนิกนะครับตัวนี้ใส่ลูกปืนโซนิกเข้าไป เคาะให้มันเข้าล็อกหน่อยนะครับ นี่นะครับโอเคภาพรวมก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับแค่จมฝาคลัตช์นะครับทั้งหมดก็เบ็ดเสร็จนะครับตอนนี้ ก็เป็นชุดคลัตช์หกแผ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นชุดคลัตช์หกแผ่นนะครับนับดูได้เลยนะครับนี่หกแผ่น แล้วก็ทำการใส่เวท โอเค แล้วก็ทำการใส่ปากเกณฑ์เข้าไปนะครับ ระยะมันจะพอดีนะครับถ้าระยะไม่พอดีมันจะปิดฝาข้างไม่ได้นะครับ มีบูทนำสองตัว โอเคปิดได้แล้วนะครับก็ประกอบเข้าไป จบจบนะครับเดี๋ยวเราจะกดคลัตช์ให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะตอนนี้เราทำประกอบเข้าไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับอ่ะประกอบคลัตช์ไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการบีบคลัตช์ให้ดูนะครับ การทำงานของคลัตช์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ระยะกด สบายสบายปกติใช้งานได้นะครับ สปริงไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับเพราะว่าสปริงที่ให้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แข็งได้นิ่มกว่านี้ก็ไปหาสปริงเปลี่ยนเองนะครับ แต่สปริงที่ให้มาผมก็ใช้สปริงตัวนี้นะครับก็โอเคครับลงตัวนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดคลัตช์แปลงสำหรับใส่เวฟชุดคลัตช์หกแผ่นนะครับเนี่ยตัวนี้ก็หกแผ่น เป็นชุดคลัตช์หกแผ่นนะครับ หกแผ่นหกเสาหกสปริงนะครับแต่เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเราใส่ไม่ตรงร่องมันจะเป็นยังไงนะครับใส่ไม่ตรงร่องแบบนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้มันลงร่องนะครับแต่ถ้าใส่ไม่ตรงร่องแบบนี้นะครับแล้วเวลาเราประกอบขันยิงเข้าไปนะครับคลัตช์ตัวนี้นะครับเนี่ยแผ่นตัวนี้มันจะหมุนฟรีได้นะครับมันจะหมุนฟรีให้ตัวได้นะครับมันจะไม่มีจุดยึดเกาะนะครับมันก็จะทำให้เวลาเราเข้าเกียร์แล้วรถไม่ไปนะครับโอเคก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการประกอบเครื่องยนต์ที่จะทำชุดคลัตช์หกแผ่นนะครับไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยชุดคลัตช์หกแผ่นใครจะทำตามเอาตามข้อมูลนี้ได้เลยนะครับตัวเลขหรือว่าอะไรทำตามข้อมูลนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับจัดไป